สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับรับสู่ช่องค่อยบอกเจ้าแหลครับ FC นะ EP นี้สิครับนะ ก็จะมาจัดไอ้บักแป้งนะครับ ไอ้หน้าตัวเมียนะครับ ที่ เช้ามาก็ ออกมานั่งใส่ร้ายพี่สาวตัวเอง ทำแท้งมั่งทำนู่นทำนี่ทำนั่น มาท้าให้ดื่มน้ำสาบานนะครับ ว่าถ้าเรื่องไม่จริง นะครับ คือ ผมเข้าไปฟังมึงเนี่ยนะ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย เพราะคนอย่างมึงมันตอแหล นะครับเชื่ออะไรไม่ได้เลย นะครับ <coughs> นิสัยสันดานของมึงก็คือเอาอีกแล้วนะครับ พยายาม ด่า ผมว่าผมจะไม่ให้ค่านะครับ แต่เมื่อกี้ผมเข้าไปดูคลิปมันเพิ่งลงคลิปได้ครึ่งชั่วโมง ได้35 นาที ผมก็เพิ่งตื่นมาก็ไม่เห็นคลิปนี้พอดีมันเด้งขึ้นมานะครับ ผมไม่ได้ติดตามมันนะ แต่มันขึ้นหน้าฟีดมา ก็เห็นมันนั่งพูดนะครับนะ เรื่องป้าทำแท้งเนี่ย เรื่องนี้มึงพูดมานานแล้ว แล้วก็มันก็ไม่ได้เป็นความจริงเลย นะครับ มึงกล้าสาบานไหมมึงกล้าไปขึ้นไปไอ้ทำผาแอดสาบานไหมถ้าสิ่งที่มึงพูดไม่จริงเนี่ยขอให้มึงเนี่ย ชิบหายเลยนะ ขอให้มึงชิบหายเลยนะ ไอ้คนที่ทำน่ะนะดำแจ๊ะหรือเปล่าหรือใครหรือเปล่า นะนานาคนไหนหรือเปล่า <coughs> นะ มึงเนี่ยนะ มาพูดใส่ร้ายนะครับเช้ามาก็มานั่งใส่ร้าย เพื่อหายอดวิวจาก YouTube เพื่อมีรายได้โดยการใส่ร้ายพี่ตัวเองมึงนี่มันชั่ว นะครับมึงนี่มันระยำตำบอล นะครับ ก็เห็นมันเป็นงี้มาตลอดนะครับมันก็พยายามที่จะ ดึงกระแสตัวเองอย่าเข้าไปดูมันนะสิ <coughs> อย่าเข้าไปดูมันเพราะว่าทุกวันนี้ มันไม่มีใครดูมันแล้ว ถ้ามีอะไรพวกเราจะมาลงคลิปให้ดู นะครับผมก็เห็นหนักนะมันเล่นมา2 วันแล้วเรื่องการทำแท้งเนี่ย เมื่อวานผมก็เห็นวันหนึ่งผมอุตส่าห์ไม่เล่นนะครับแต่วันนี้อดใจไม่ไหวนะที่เห็นมัน ออกมานั่งพูดนั่งเห่าหอน ออกมานั่งใส่ร้ายนะครับ กับคำพูดเดิมๆที่ มโนขึ้นมานะครับ ว่าป้าอย่างงู้นว่าป้าอย่างนี้นะครับ ท้าไปกินน้ำสาบานก็เป็นคำพูดเดิมๆที่ไม่เคยพูดมาก่อน นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีความเชื่อถืออะไรหรอกครับคนประเภทนี้นะครับ โกหกตอแหลปิ้นป้อนปานวันมันถึงไม่มีเมียไง ไม่มีใครเอามันนะครับทุกวันเนี่ยใครจะไปเอามันนะครับเพราะปากมันเป็นอย่างนี้ครับ นะครับปากเป็นอย่างนี้จะมีผู้หญิงไหนมาเอามันไม่มีหรอกครับ นะครับ มึงเนี่ยนะเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ย มึงรู้ตัวหรือเปล่า ยังมานั่งปากดีแป้ง มึงรู้ตัวไหมว่ามึงเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัย ในคดีดังคดีหนึ่ง แต่มึงก็มาลอยหน้าลอยตา นะครับ โยนความผิดที่คนนู้นคนนี้ ปากบอกว่ารักหลานรักหลานทุยไอ้เหี้ย ตอนหลานมีชีวิตแม่งดุหลานด่าหลานไม่รักเด็กเลยไม่เอาเด็กเลย แต่เนี้ยมึงน่าสงสัยที่สุด มึงคือผู้ต้องสงสัยมึงเตรียมเถอะ นะครับ มึงเตรียมรับกรรมกับสิ่งที่มึงทำเถอะ ไอ้พวกสร้างภาพไอ้พวกที่ปิดบังความซ่อนเร้นของตัวเองไว้ ปิดความชั่วของตัวเองอะนะครับ มันปิดไม่หมดหรอก นะครับ คือ มึงเป็นคนที่ไม่รักเด็ก แหมแต่เวลาน้อง นะแต่เวลาน้องอ่ะ เป็นนั่นขึ้นมา ทำมีรักเด็กทำมารักเด็ก นะครับคนอย่างมึงอ่ะนะครับ เขารู้นิสัยสันดานหมดแล้วชาวบ้านที่นั่นนะครับ ถ้าว่าสันดานมึงเป็นยังไง นะครับคนอย่างมึงนี่นะกูจะบอกไว้ให้เลยนะ <coughs> ทำความชั่วอะไรไว้เนี่ยเตรียมรับกรรม อย่าปากดีไปใส่ร้ายคนนู้นใส่ร้ายคนนี้ ชีวิตมึงไม่ได้มีความเจริญหรอก นะไอ้ที่มึงไป บวชมาไปเรียนบวชมาจบปริญญาเนี่ย ไม่ได้ช่วยอะไรมึงหรอก นะ แล้วชีวิตมึงอะนะครับทำให้ดีก่อน ก่อนที่จะไปอิจฉาคนอื่นเขา เข้าใจปะ ก่อนที่จะไปอิจฉาริษยาคนอื่นเขา มึงคือผู้ต้องสงสัยมึงจำคำกูไว้นะครับ นะ มึงคือผู้ต้องสงสัยที่สุด มึงเตรียมตัวรับกรรม วันๆแม่งใช้พ่อทำงานเยี่ยงทาสก็สมควรแล้วนะครับ สมควร นะครับสมควรที่ออกไปจากลุงกับป้าแล้วก็ไปอยู่กับ บักแป้งให้บักแป้งมาแบบ ใช้นู่นใช้นี่เยี่ยงทาสนั่นนะครับ กรรม นะครับ ศึกมาใหม่ๆก็ให้พ่อให้แม่นะครับ ซื้อเหล้าเบียร์ประเคน ทำข้าวประเคน ไอ้ลูกเทวดา นะ เห็นสภาพมึงแล้วแบบผมเห็นสภาพมันแล้วแบบโห นะครับ ไม่มีอะไรที่จะมีคุณค่า ไม่มีอะไรที่มีประโยชน์กับสังคมเลย ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรกับสังคมเลยนะครับสร้างแต่ปัญหาให้กับสังคม นะครับ นี่เช้านี้ก็ เมื่อวานก็ทำงานกันประชุมกันดึกนะครับ นะประชุมกันดึก <coughs> ผมก็เพิ่งตื่น นี่8 โมง ก็ ฝากให้คิดนะครับ ก่อนที่จะไปใส่ร้ายป้าทำแท้งเนี่ย นะ เมืองนี้จอมใส่ร้าย นะครับ จอมใส่ร้ายจอมวางแผนเลย นะฝากมึงโดยตรงเลยนะ ฝากมึงโดยตรงเลย EP เนี้ย EP แรกของวันด้วย เห็นมึงออกมานั่งทำคลิปกูเดือด นะเห็นหน้ามึงอยากกระทีบด้วย นะครับสภาพหนังหน้านี่นะ ไม่วายครับ นะครับช่วงนี้คอนเทนต์ไม่มีครับไม่มีใครดูก็เลยต้องมาแบบ ใส่ร้ายอย่างหนักเพื่อเรียกคนดูใช่ไหมมึงอ่ะฮะ ไลฟ์สดก็คนไม่ดู คลิปก็คนไม่ดู ใช่ไหม มึงนี่มันเหี้ยจริงๆเลย ระยำตำบอล ผมบอกตรงนี้เลยนะครับไอ้ที่ท่านผมพูดไว้ตรงนี้เลยนะครับ ว่านี่มันชั่วครับ นะครับคนดีๆนะครับ เขาไม่มานั่งใส่ร้ายพี่สาวตัวเอง นะครับ ใส่ร้ายพี่เขยตัวเองทั้งที่เขาแม่งเคยมีบุญคุณกับมึงเคยมีพระคุณกับมึง นะครับ คนอย่างมึงนี่แหละต้องอยู่คนเดียว นะครับไม่มีใครเอามึงหรอก เข้าใจปะ ใครจะไปทนพฤติกรรมมึงได้ ใช่ไหมครับใครจะไปทนผมก็ไม่ทน ไอ้คนประเภทนี้ผมก็ไม่ทน นะครับใครเอาจอมผัวเนี่ยต้องพิจารณาให้ดีนะครับ กับไอ้ผู้ชายคนนี้นะครับ ทำมาหากินเหี้ยอะไรก็ไม่เคยประสบความสำเร็จเลย มึงทำอะไรประสบความสำเร็จบ้าง ชีวิตมึงตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่มีครับ ไม่มีเลยนะครับ แต่เสือกมานั่งปากดีใส่ร้ายพี่สาวตัวเอง อย่าไปเชื่อมันนะครับ FC นะครับว่าป้าเนี่ย ทำแท้งเนี่ยอย่าไปเชื่อมัน นะ EP นี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าด้วยนะครับสวัสดีครับ